ค่ะ ตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้สักไรผมเสร็จแล้วทุกคน ตรงนี้เก็บกรอบหน้านะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่าตอนแรกก็คือพี่ลูกค้าจะมีความตรงนี้เวิ้งตรงนี้เห็นหนังศีรษะชัดนะคะ ตอนนี้มองเข้าไปก็เห็นเหมือนมีไรผมอยู่เลยนะคะ มองไม่ออกเลยว่าเป็นลายสักนะคะเนี่ยค่ะ มองไปดูแบบสวยอาจจะมีแสงลงนะคะ สีขาวอย่าสนใจ อันนี้ลายผมที่เราสักขึ้นมาใหม่อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าก็คือเก็บเข้าไปทั้งหมดเลย เก็บหมดเลย เดี๋ยวช่างเจี๊ยบเปิดให้ดูนะคะ นี่ เก็บเข้าไปข้างในก็คือดูซ้อนกับผมจริงอะนะคะ ข้างบนเนี่ยจากที่มีความบางเราจะเปิดให้ดูนะคะ จากที่มีความบางตอนนี้เห็นเหมือนมีไรผมอยู่ด้านล่างนะคะ เห็นเหมือนมีไรผมอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ช่างเจี๊ยบเก็บรายละเอียดแน่นๆมากๆนะคะ อาจจะเห็นความแดงความเงานะคะ เนื่องจากเกิดศีรษะระบมนะคะ แล้วก็ข้างบนนี่แน่นเลย จากตอนแรกเห็นความบางนะคะ คือเห็นแบบแน่นมากๆเนี่ยแบบคือมองไปไม่เห็นขาวเลยดีกว่า ไม่เห็นหนังศีรษะเลยเนาะ ตอนนี้เห็นแต่แบบเหมือนมีผมหนาๆอยู่ข้างล่างอะ คือดีมากๆ มองไปด้านหลังคือเนียนมากๆนะคะ เนี่ยมองไปคือดีเลย เหมือนผมหนาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ช่างเจี๊ยบไม่ได้ทำอะไรมากเนาะ แค่แบบสักไปตามที่เนี่ยค่ะ เส้นผมหนาขึ้นมาด้านล่างก็คือทำให้ดูผมหนา แล้วก็ผมจริงที่มีอยู่ก็ไม่ได้ตัดออกอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะ